เอาไงเขาว่า
สองตายายกินข้าวกับอะไรกันเหรอ มึงบักซับ สองคนนี่เพิ่นฮักกันฮักกันเด้
ถ้าผมยังนี่ ว่าเทียนไหนเทียนเทียนจะเถื่อ
เอากันนี่เด้มาแอบถ่ายอยู่นี่เด้
ว่าเออเทียนเทียนเทียน เทียนมันไหนเนี่ยค่ะเกี่ยวของพอดี
<laughs>
ได้ค่าเกี่ยวเขาเดี๋ยวพอดีนะ
สองคนสองคนสองคน
ไม่ไม่
ผัวเมียผัวก็สมองบ่ดีปานใด เมียก็พิการ หาข้าวสู่กันกิน มีหมาเป็นลูก
เอาดีไปย่ายวะนี่
มีหมาเป็นลูก
กินปลาย่ายวะ น้ำหนักเยอะวะ
บ่กินไปเลย กินไปเลย กินข้าวไปเลยเจ้าน่ะ เออ เดี๋ยวอยากได้สิมาขอดอก
เออบอกคนมาด้วย
เออ เฝ้าพ่อกับแม่มันกินข้าว
ทำไมเขาขยายตัวบ้าน
เออ กินไปเลยเจ้ากินข้าวไปเลย เข้าไปบ่ได้นี่บักอันนี้แหละมันหาไรเขาสับ เมียเล่าก็ติดเตียงบ่ก็จะบ่เชิงติดเตียงอะไปไปบ่ได้หูก็ตึง แล้วพาท้องพาใส่ควักใส่ควักท้องออกมาผู้เป็นเมียนั่น ผู้ผัวก็พาสมองสมองตีบ แต่เพิ่นก็ฮักกันฮักกัน ฮักฮักเด้สองคนเนี่ยฮักกัน หากันให้ข้าวให้กันกินงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งทุกเช้าทุกแลง แต่เขาไปหาเพิ่นบ่ได้เพราะหมามันหาย หมาเรามันหาย หมาหายหมาหาย นี่พวกนี้มันหาอะไรกัดคน ก็เลยอยู่ข้างทางข้างข้างบ้าน โทรศัพท์ตกลงไปนี่มันหยังนี่มองล่างจานเราตอนนี้ ยงยกน้ำมาจับขึ้นอืดอืดอืดจับดีๆได้จับดีๆจับดีๆจับดีๆ กินข้าวกินข้าวกับหยังเรา
ย่างปลากระป๋อง
บูย
ตำแก้ว
ลวกผักนะมะ
บัวบัวทู่
ปลาทู โอ้หลายอย่าง หลายอย่างหลายอย่าง ซับ บักหนามึน หากัดหาไรไทยบ้านเขา มึงอ่ะ
ยินบ่
อืม
มีทางไรถนนบ่
อืม
อืม
จัดการมันเลย เอาไปโพด มึงอยากไปโพดบ่ซับ ซับ มึงอยากไป
ตามหนูเอิญยังหุ่น
มึงอยากไปโพดบ่
หุ่นเดียวว่าหุ่น
เอาไปอยู่วัดเลย หาอะไรคนนำทางบ่ดี หมานี่ หมาคักๆ